Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
สวัสดีค่ะ พ่อพ่อกับสาวอีสานคนเก่าคนเดิมค่ะ มื้อนี้สาวอีสานสิมารีวิวหมวกค่ะ ปักโลโก้ปักธงชาตินะคะสองข้างเลยแล้วก็เสื้อค่ะ ปักธงชาติแล้วก็ปักโลโก้เหมือนกัน ข้างหลังก็จะเป็นสะท้อนแสงนะคะ พื้นที่เอาไว้ปัก อยู่ที่ว่าลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนจะ สั่งปักชื่อหมู่บ้าน ด้านข้างจะเป็นกระเป๋าข้างค่ะ สองข้างนะคะ รุ่นนี้โปรหกเก้าเก้าค่ะ เสื้อพร้อมหมวกนะคะ ก็จะรีวิวให้ดูว่าได้อะไรบ้าง ก็จะมีซิปหน้า แล้วก็มีซับในเหมือนกันค่ะ หมวกปักข้างหลังด้วย สะท้อนแสงหน้าหลังเลยค่ะ รุ่นนี้ใส่สบายค่ะ ที่นางแบบใส่ที่สาวอีสานใส่อยู่นี่คือไซส์ เอส นะคะ หน้าอก สี่สิบ ค่ะ วงแขนก็จะพอดีกระทัดรัดนะคะ ไหล่เราจะไม่ล้ำออกมา มันจะไม่บานแล้วก็ไม่เหินนะคะ ไหล่จะไม่ล้ำ ไหล่จะสวยเข้ารูป พอดีกระชับค่ะ จะเป็นคอปกค่ะ รุ่นนี้คอปกนะคะ สาวอีสานจะทำคอปกอย่างเดียวค่ะ ซิปหน้าคอปกเนาะ มีสะท้อนแสงก็ได้ไม่มีก็ได้ จะมีสองรุ่นนะคะ ของสาวอีสานรุ่นนี้จะโปรหกเก้าเก้าค่ะ จะมีอีกรุ่นหนึ่งกระเป๋าปะหน้าเนาะ อันนั้นยังไม่พูดถึงค่ะ เราจะพูดถึง โปรหกเก้าเก้าก่อนเนี่ยค่ะ ซื้อเป็นชุดนะคะ เสื้อกั๊กกับหมวกค่ะ ในราคานี้เลย เนื้อผ้าเราจะใช้เนื้อผ้าคอมค่ะ ตาระฆังทอง คอมศูนย์เจ็ดแปดรหัสนะคะ ตาระฆังทองค่ะ เป็นผ้าดีมากเลยผ้าคอม รับประกันได้ว่า เสื้อที่ได้ไปนี้ตรงปกแน่นอนค่ะ อยู่ทรงตั้งสวยค่ะ เนื้อผ้าซักไปก็จะนิ่มนะคะ จะไม่ย้วยไม่เหลวค่ะ อ่าแล้วก็จะมีเสื้อค่ะ ท่านใดที่สนใจเสื้ออย่างเดียวนะคะ จะขายอยู่ที่ ห้าเก้าเก้า ค่ะ แต่ถ้าเอาหมวกก็เพิ่มอีกแค่ร้อยเดียวเองนะคะ ได้ หกเก้าเก้า อันนี้กระซิบเนาะ กระซิบเบาๆ เราจะไม่กระซิบกันแรงค่ะ แต่ว่าท่านใดมีหมวกแล้วก็สนใจสั่งซื้อแต่เสื้อก็ได้ค่ะ สาวอีสานเอาคลิปดีๆ เอาเสื้อสวยๆมาฝากนะคะ วันนี้ กสิขอลาไปก่อน เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวสาวอีสานสิมารีวิวเสื้อให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ รอติดตามชมว่าสาวอีสานสิมารีวิวตัวใดให้เบิ่ง ของหน่วยงานอสมค่ะ แล้วก็อีกหน่วยงานอื่นๆนะคะ มีทุกหน่วยงานเลย อยู่ที่เราจะปักลงตัวเสื้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะที่ติดตามชม ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวอีสานด้วย จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกัน สวัสดีค่ะ